สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 659 ในหูของต้วนหลิงเทียนเสียงคุ้นเคยยังคงดังอธิบายเรื่องราวของดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าให้เขารับทราบเรื่องราวของมันคร่าวๆ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขาสับสนไม่น้อย ฟังจากที่บิดาไม่เอาไหนของข้ากล่าวดูเหมือนว่าท่านจะไม่ได้ตั้งใจพาข้าไปดินแดนเทพยุทธเซียนเต่านี่แต่แรกแล้ว แถมที่ทำแบบนี้เพราะคิดขัดเกลาข้า ต้วนหลิงเทียนงุนงง เนื่องจากเขาไม่มีความทรงจำในส่วนนี้เขาจึงไม่ได้รู้เรื่องราวที่บิดาของตัวเองออกเดินทางไปจากทวีปเมคาล่องเลย ไม่เพียงเท่านั้นเขายังพบเรื่องราวน่ากลัวประการหนึ่ง นั่นคือในความทรงจำของเขาถึงแม้จะล่วงรู้ว่าเขามีบิดาไม่เอาไหนผู้นี้อยู่แต่เขากลับไม่อาจล่วงรู้เรื่องราวอะไรอย่างอื่นของอีกฝ่ายเลยมันไม่มีอยู่ในความทรงจำแม้แต่น้อย ไม่นานเสียงที่คุ้นเคยก็ดังสืบต่อ ในเมื่อเจ้าบ่มเพาะมาจนถึงขอบเขตก่อความว่างสู่ธรรมชาติได้แล้ว เช่นนั้นเจ้าก็มีความสามารถสูงพอที่จะปลูกฝังวรยุทธ์เซียนได้ บิดาเองก็ทิ้งวรยุทธ์เซียนไว้ให้เจ้าหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเจ้า เอาล่ะสำหรับเจ้าบิดาก็รู้ดีว่าเรื่องไร้จำเป็นก็ไม่ต้องกล่าวให้มาก เช่นนั้นขอเจ้าจงรู้เอาไว้ว่าบิดาผู้นี้คิดถึงและยังรอคอยเจ้าอยู่เสมอ บิดาได้เตรียมคนไปเฝ้ารอเจ้าเมื่อเจ้าเดินทางมาถึงดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าแล้วให้เจ้าไปที่ เสียงพูดดังมาถึงตรงนี้แต่อยู่ดีๆมันก็หยุดไปดื้อๆราวกับเสียงถูกตัดออกไปอย่างไรอย่างนั้น ต้วนหลิงเทียนย่อมกล่าวบอกได้ทันทีว่าเสียงนี้มันหายไปอย่างผิดปกติ เกิดอะไรขึ้นกัน ในขณะที่กล่าวถึงช่วงที่สำคัญที่สุดอยู่ดีๆเสียงกลับหายไปดื้อๆแบบนี้ย่อมทำให้สีหน้าต้วนหลิงเทียนมืดดำลงทันใดขณะเดียวกันเขาก็เริ่มพลิกหยกบันทึกเสียงเบื้องหน้าไปมาและตรวจสอบมันอย่างละเอียด ไม่นานเขาก็พบว่าด้านหนึ่งของหยกกลับปรากฏรอยบิ่นเล็กๆและเนื้อหยกแตกหลุดร่อนออกไป ที่แท้กลับมีรอยบิ่นบนแผ่นหยกบันทึกเสียง อย่าได้บอกข้าเชียวว่ามันเกิดจากความพยายามที่ข้าคิดเปิดกล่องหยกนี่ด้วยกำลัง จุดนี้ต้วนหลิงเทียนย่อมคาดเดาได้ง่ายดาย กล่องหยกเรียบหรูแข็งแกร่งยากทำลายแต่สิ่งของภายในหาได้คงกระพันเช่นมันไม่จังหวะที่เขาใช้กระบี่ฟันหรือซัดพลังมหาศาลใส่ขณะพยายามเปิดย่อมบังเกิดการสั่นสะเทือนของด้านในไม่พ้นถูกเขย่าอย่างแรงยังไม่ให้เสียหายได้ เยี่ยมเยี่ยมไปเลยท่านพ่อบอกส่งคนมาเฝ้ารอรับข้าแล้วหากข้าไปถึงดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าก็ให้ไปพบแต่หยกบัดซบนี่กลับมาบิ่นเอาตรงนี้พอดีพับภาสิวะ ในเมื่อข้าไม่รู้ว่าคนที่มาเฝ้ารอข้าอยู่ตรงไหนข้าจะไปหาเจอได้อย่างไรเช่นนั้นข้าก็ไม่มีทางล่วงรู้ที่อยู่ของท่านพ่อกับท่านแม่ พอคิดถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะสลดใจมุมปากยังเผยรอยยิ้มคืนขมออกมาไม่น้อย ดูท่าว่าถึงข้าจะไปยังดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแล้วแต่ข้าก็ยังไม่อาจได้พบบิดาไม่เอาไหนของข้าได้งั้นสินะ นึกถึงเรื่องนี้ใบหน้าต้วนหลิงเทียนก็ยิ่งหดหู่ลงไปอีก อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนก็สามารถทำใจได้อย่างรวดเร็วในเมื่อเรื่องมันก็เกิดขึ้นไปแล้วจะให้อะไรไปใหญ่ ครุ่นคิดมากไปก็ไร้ประโยชน์ ว่าแต่ท่านพ่อบอกว่าทิ้งวรยุทธ์เซียนไว้ให้ข้าหรือ เมื่อต้วนหลิงเทียนรู้สึกตัวอีกครั้งเขาก็เก็บหยกบันทึกเสียงก่อนที่จะหันไปสนใจกล่องหยกเรียบหรูอีกครั้ง และในกล่องหยกเรียบหรูก็เหลือป้ายหยกหนาๆแผ่นหนึ่งตั้งเอาไว้อย่างเงียบงัน ไอ้นี่น่าหรือวรยุทธ์เซียนอะไรนั่นที่ท่านพ่อทิ้งไว้ให้ข้า ต้วนหลิงเทียนรู้สึกสงสัยไม่น้อยขณะมองดูป้ายหยกในกล่อง อย่างไรก็ตามเขาเลิกสงสัยในเวลาอันสั้นเลือกที่จะหยิบป้ายหยกขึ้นมาจากกล่องเรียบหรูค่อยถ่ายพลังงานต้นกำเนิดลงไปเพื่อตรวจดูว่ามันมีความลับอะไรซุกซ่อนเอาไว้ อย่างไรก็ตามแม้จะถ่ายพลังงานต้นกำเนิดลงไปแล้วป้ายหยกดังกล่าวกลับไม่เกิดปฏิกิริยาตอบสนองอะไรแม้แต่น้อย อย่าได้บอกข้าเชียวว่าเป็นเพราะด่านพลังฝึกปรือของข้ายังไม่สูงพอที่จะอ่านข้อมูลที่กักเก็บไว้ภายในได้ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าว ตอนนี้เขาพอเดาได้อยู่บ้าง ว่าไอ้วรยุทธ์เซียนอะไรนั่นที่บิดาไม่เอาไหนของเขาบอกไว้ในหยกบันทึกเสียงสมควรถูกกักเก็บอยู่ในป้ายหยกนี้ หลังจากลองด้วยพลังงานต้นกำเนิดไม่ได้ผล ต้วนหลิงเทียนจึงลองถ่ายเทพลังวิญญาณลงไปดู และทันทีที่พลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนสัมผัสถูกตัวหยกนั้นเอง ซัวลาลา ข้อมูลอันมากมายมหาศาลประหนึ่งหลั่งไหลเข้ามาดั่งน้ำหลากมันทะลักเข้ามาท่วมท้นในจิตใจสลักลึกลงไปในดวงจิตกลายเป็นความทรงจำของเขาทันที ทุกเรื่องราวถูกสลักไว้ในใจกระจ่างแจ่มชัดราวกับต่อให้เขาคิดจะลบเลือนมันไปก็ไม่มีวันกระทำได้ นี่น่าเหรอวรยุทธ์ระดับเซียน หลังจากตรวจสอบข้อมูลที่ทะลักมาจากป้ายหยกแล้วต้วนหลิงเทียนก็ตกตะลึงไปไม่น้อย ข้อความดังกล่าวเต็มไปด้วยเคล็ดความของวิชายุทธอันเหนือชั้นเป็นอะไรที่สลับซับซ้อนและลึกซึ้งเหนือล้ำไปกว่าวิชายุทธระดับสวรรค์ขั้นสูงไปไกลโข แน่นอนว่าคำวิชายุทธนั่นก็เป็นอะไรที่ทวีปเมคาล่องเรียกหาเท่านั้น ภายในดินแดนเทพยุทธเซียนเต่ามันถูกเรียกว่าวรยุทธระดับเซียนเป็นอะไรที่มีค่ามหาศาลสำหรับจอมยุทธและผู้ฝึกตนยังกล่าวได้ว่าเป็นส่วนที่ทรงพลังที่สุดของการต่อสู้ก็ว่าได้ มหาเกาทันดาวตก ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็ได้รับทราบนามวรยุทธเซียนที่บิดาไม่เอาไหนทิ้งไว้ให้ นอกจากนี้เขายังรับทราบอีกว่ามันเป็นวรยุทธเซียนประเภทโจมตีระยะไกล คิดปลุกฝังวรยุทธนี้นอกจากด่านพลังบรรลุก่อความว่างสู่ธรรมชาติแล้วยังต้องใช้เกาทันเป็นอาวุธแถมยังต้องใช้เกาทันที่เป็นศาสตราระดับเซียน ทั้งหมดเป็นข้อมูลที่ต้วนหลิงเทียนรับทราบจากป้ายหยกดังกล่าว อาวุธเซียน ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วพึมพำเสียงเบาแล้วนี่ศาสตราวิญญาณระดับกึ่งราชวงศ์ที่เหนือกว่าศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งนี่มันเรียกว่าอาวุธเซียนได้หรือยังนะเฮ้ยแมงดาแมงดา เมื่อคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็เริ่มเรียกแมงดาหรือที่แท้คือหวังป้าวิญญาณที่มาอาศัยอยู่ในดวงจิตเขาดังลั่นในใจ โอยมารดาผู้ใดตกตายกัน นี่เจ้าจะเสียงดังทำอะไรไอ้หนูหาว่าเฮ้ยอะแล้วไฉนถึงเรียกข้าว่าแมงดาไม่เลิก มิคาดคราวนี้หวังป้ากลับตอบสนอง หากแต่ฟังจากเสียงอุทานสลึมสลืองวงเงียเงียหัวเสียนั่นดูท่าแล้วมันเพิ่งจะตื่นไม่ผิดแน่ นี่แมงดาอาวุธระดับไหนกัน มันถึงจะถือว่าเป็นอาวุธเซียน ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยความสงสัย บัดซบ เจ้าปลุกข้าด้วยเรื่องเหลวไหลพันนี้เนี่ยนะ อาวุธเซียนมิใช่ว่าเจ้าเองก็มีใช้หรือไร วังป้ากล่าวออกเสียงฉุนไอกระบี่ที่เจ้าแกว่งเล่นอยู่นั่นนะเจ้าไม่รู้หรือไรว่ามันเป็นอาวุธเซียนระดับมนุษย์ดั้งเดิมนอกจากนั้นในตอนที่เจ้าใช้ตราผนึกมารต่อสู้กับเด็กน้อยใช้หอกขอบเขตก่อความว่างสู่ธรรมชาติอะไรนั่น หอกยาวในมือของมันก็เป็นอาวุธเซียนระดับมนุษย์ดั้งเดิมด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นตราผนึกมารบัดซบนั่นน่ะ มันถือเป็นสุดยอดอาวุธเซียนที่เหนือล้ำเสียยิ่งกว่าอาวุธเซียนระดับสวรรค์โดดเด่นทั้งมวล หวังป้ากล่าวออกมารวดเดียวจบ อาวุธเซียนระดับมนุษย์ดั้งเดิม ต้วนหลิงเทียนอึ้งไปตั้งแต่คำนี้แล้วกล่าวถามออกมาด้วยเสียงสงสัยในใจแล้วอาวุธเซียนของเจ้ามันแบ่งระดับอะไรกันยังไง อาวุธเซียนนั้นหลักๆจำแนกออกเป็น3ระดับอันได้แก่สวรรค์ปฐพีและมนุษย์ในบรรดาทั้ง3ระดับที่ว่ามานี้ระดับสวรรค์ย่อมดีที่สุด ส่วนระดับมนุษย์ก็นับเป็นระดับที่ต่ำที่สุดของอาวุธเซียน และในบรรดา3ระดับไม่ว่าจะสวรรค์ปฐพีหรือมนุษย์ที่ว่ามานั้น ก็ยังแบ่งย่อยได้อีก3ช่วงชั้นได้แก่ดั้งเดิมสามัญและโดดเด่น โดยใน3ชั้นนี้โดดเด่นย่อมดีที่สุดส่วนดั้งเดิมก็เรียกว่าแย่ที่สุด เช่นนั้นแล้วกล่าวได้ว่าอาวุธเซียนระดับมนุษย์ดั้งเดิมถือว่าเป็นอาวุธเซียนที่มีอานุภาพอ่อนด้อยที่สุดและอาวุธเซียนระดับสวรรค์โดดเด่นก็คืออาวุธเซียนที่มีอานุภาพสูงที่สุดเข้าใจหรือไม่ แน่นอนว่านี่ไม่รวมถึง10สุดยอดอาวุธเซียนอันเป็นอาวุธเซียนผู้ยิ่งใหญ่พวกนั้น เพราะไอ้อาวุธเซียนพวกนั้นน่ะมันเหนือล้ำยิ่งกว่าอาวุธเซียนระดับสวรรค์โดดเด่นทั้งมวล ไอ้ตราผนึกมารนั่นมันก็เป็นหนึ่งใน10สุดยอดอาวุธเซียนเช่นกัน หวังป้ากล่าวต่อออกมา ในเมื่อมันเป็นสุดยอดอาวุธเซียนและเป็นหนึ่งใน10อาวุธเซียนผู้ยิ่งใหญ่อะไรนั่นแล้วทำไมวันนั้นเจ้าถึงไม่เก็บมันกลับมาให้ข้า พอได้ฟังคำร่ายยาวของหวังป้าแล้วต้วนหลิงเทียนก็มีความเข้าใจในศาสตราเซียนมากขึ้นอย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจได้จริงๆ เพราะจากที่หวังป้ากล่าว อะไรก็ตามที่เรียกว่าตราผนึกมารนั่นมันเป็นของเขา ทว่าหวังป้ากลับจงใจปล่อยมันทิ้งไว้ไม่เก็บกลับมา หือข้าก็บอกเจ้าไปตั้งแต่วันนั้นแล้วไงข้าเกลียดมันนี้ หวังป้าตอบเสียงแข็ง ในฐานะผู้บ่มเพาะมารตัวมันย่อมไม่อาจใช้ตราผนึกมารได้ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นสุดยอดอาวุธเซียนก็ตาม ซ้ำร้ายไม่ใช่แค่มันใช้ไม่ได้แค่อยู่ใกล้ๆและมันเกิดเผลอปลดปล่อยพลังมารออกมามันก็จะถูกตราผนึกมารเล่นงานเอาด้วยซ้ำดังนั้นในสายตาของหวังป้าต่อให้ตราผนึกมารจะเป็นสุดยอดอาวุธเซียนอะไรแต่ก็ไม่ได้ต่างไปจากขยะแถมยังเป็นขยะที่สร้างความฉิบหายให้มันได้อีก เจ้าทิ้งมันไป เพราะเจ้าเกลียดมัน ได้ยินที่หวังป้ากล่าวต้วนหลิงเทียนก็หัวเสียไม่น้อยสุดยอดศาสตราเซียนอันยอดเยี่ยมนั่นกลับหายไปง่ายๆแบบนี้จะไม่ให้เขาหัวเสียและรู้สึกเสียดายได้อย่างไร สุดยอดศาสตราเซียนนั่นหวังป้าไม่อาจใช้ได้แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะใช้ไม่ได้เสียหน่อย เพราะเขาไม่ใช่ผู้ฝึกตนสายมาร งั้นตอนนี้ข้าคงทำได้แค่รอให้ความทรงจำของข้าฟื้นคืนกลับมาโดยสมบูรณ์ก่อนพอจำได้ว่าทิ้งตราผนึกมารไว้ที่ไหนข้าค่อยไปตามทวงมันกลับมาทีหลังแล้วกัน ต้วนหลิงเทียนคิดในใจ พอคิดถึงเรื่องนี้แล้วอารมณ์ขุ่นมัวของเขาก็ค่อยๆซาลงไม่น้อย จากที่หวังป้าเล่ามาทั้งหมด ตอนที่เขาชักนำเศษเสี้ยวพลังวิญญาณจากตราผนึกมารมาเปลี่ยนให้เขากลายเป็นมารร้ายก็เพื่อประมือกับเด็กน้อยใช้หอกเขบก่อความว่างสู่ธรรมชาติสุดท้ายจึงทิ้งตราผนึกมารเอาไว้แบบนั้น เด็กน้อยก่อความว่างสู่ธรรมชาติที่หวังป้าว่าสมควรเป็นจักรพรรดิที่รู้จักกันดีในทวีปเมคาล่อง เช่นนั้นต้วนหลิงเทียนจึงรู้ดีว่าขอเพียงพลังฝีมือสูงพอ เขาย่อมไปคว้ามันมาจากจักรพรรดินั่นได้ หลังจากที่คิดอะไรจบสิ้นต้วนหลิงเทียนก็กลับมารู้สึกตัวอารมณ์เขาสงบลงไม่น้อยเขาผ่อนคลายร่างกายปล่อยให้หยางฮุยหอบหิ้วเดินทางขึ้นเหนือไปส่วนตัวเขาก็เริ่มศึกษาวรยุทธ์เซียนมหาเกาทันดาวตกที่สลักไว้ในใจทันที ด้วยความที่มหาเกาทันดาวตกนั้นเป็นวรยุทธ์เซียนทำให้วิชาทั้งหลายที่เขาเคยฝึกฝนและรู้จักมาจนเชี่ยวชาญไม่อาจมีอานุภาพเทียบชั้นมันได้เลย ทุกดอกศรที่เล็งยิงแม่นยำไม่พลาดเป้า มหาเกาทันดาวตก แต่ถ้าข้าคิดจะฝึกมหาเกาทันดาวตกอย่างน้อยๆด่านพลังของข้าต้องบรรลุถึงขอบเขตจักรพรรดิก่อนแถมแค่นั้นยังไม่พอข้าต้องหลอมสร้างธนูกับลูกธนูระดับเซียนอะไรนั่นอีก ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าว จากความทรงจำที่ข้ามีตราบใดที่ข้ามีวัตถุดิบอุปกรณ์ที่จำเป็นครบข้าสามารถหลอมอาวุธวิญญาณระดับกึ่งราชวงศ์ได้ไม่ยากกระบี่ที่ข้าใช้อยู่ก่อนหน้าก็เป็นกระบี่วิญญาณกึ่งราชวงศ์ นอกจากนี้ในความทรงจำของข้าดูเหมือนในแหวนมิติยังมีกระบี่ที่มีระดับเหนือกว่ากึ่งราชวงศ์อยู่อีกดูเหมือนมันจะเป็นกระบี่วิญญาณระดับราชวงศ์อะไรเนี่ยล่ะ เมื่อคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็ลองเรียกกระบี่วิญญาณเล่มหนึ่งออกมาจากแหวนมิติเขาอย่างเงียบงัน กระบี่วิญญาณเล่มนี้แลดูเรียบง่ายไร้ประกายอะไรดูธรรมดาเป็นที่สุดเรียกว่าคืนสู่สามัญก็ไม่ปาน หากแต่กระบี่ที่แลดูเรียบง่ายธรรมดาที่สุดราวกับสูงสุดหวนคืนสู่สามัญนี้กลับมิได้ง่ายดายดั่งตาเห็น มันคือกระบี่วิญญาณกึ่งราชวงศ์ ยามใช้แล้วสามารถเพิ่มพูนพลังผู้ถือได้ถึง 120% นี่แมงดาเจ้ามองระดับของกระบี่วิญญาณเล่มนี้ออกหรือเปล่า ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามหวังป้าในใจอีกครั้ง โอ้ยไอหนูเจ้าเป็นลูกอีช่างกวนหรือไรอะไม่มั้งไม่จริงน่านี่มันอาวุธเซียนระดับมนุษย์สามัญไม่ใช่หรือไง ตอนแรกเสียงหวังป้าก็แฝงเร้นไปด้วยความรำคาญหงุดหงิดหากทว่าหลังจากที่มันเห็นกระบี่วิญญาณในมือต้วนหลิงเทียนมันก็อดไม่ได้ที่จะร้องอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ ไอ้หนูเจ้าแน่ใจนะว่าตัวเจ้ามาจากทวีปมนุษย์น่า หวังป้ากล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงสงสัยเป็นที่สุด ก็ช่วยไม่ได้ที่มันจะมีเหตุผลให้สงสัย เพราะหากเป็นแค่จอมยุทธของทวีปมนุษย์อันกระจ้อยร่อยนี่จริงไฉนถึงได้มีสิ่งของที่สมควรมีอยู่แต่ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าด้วยกันเรื่องนี้สุดที่มันจะจินตนาการได้จริงๆเป็นแค่อาวุธเซียนระดับมนุษย์สามัญเองงั้นหรือ พอได้ยินคำตอบแรกของหวังป้าต้วนหลิงเทียนอดที่จะผิดหวังเสียไม่ได้จึงไม่ได้สนใจฟังวาจาครึ่งหลังของมันสักเท่าไหร่ จากความทรงจำที่มีอยู่ในหัวข้าหากข้าบรรลุด่านพลังจักรพรรดิเมื่อไหร่ย่อมสามารถหลอมสร้างศาสตราเซียนระดับมนุษย์สามัญได้ทันที ต้วนหลิงเทียนมองกระบี่และดูธรรมดาในมือก่อนจะส่ายหัวไปมาพร้อมถอนหายใจค่อยเก็บกลับไป อาวุธวิญญาณระดับกึ่งราชวงศ์ในทวีปเมคาล่องนั้นเทียบเท่าอาวุธเซียนระดับมนุษย์ดั้งเดิมของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า อาวุธวิญญาณระดับราชวงศ์ก็เทียบได้กับอาวุธเซียนระดับมนุษย์สามัญ ไม่นานต้นหลิงเทียนก็เข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธเซียนที่อยู่ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ากระจ่าง ในเมื่อกว่าข้าจะปลูกฝังวรยุทธเซียนมหาเกาทันดาวตกนี่ได้ ก็ต้องหลังตัดผ่านด่านพลังจักรพรรดิเท่านั้นถ้างั้นหลังตัดผ่านด่านพลังจักรพรรดิก็หลอมสร้างเกาทันกับลูกศรก่อนเลยแล้วกัน ต้วนหลิงเทียนวาดแผนในใจ เขาต้องหลอมสร้างชุดเกาทันกับลูกเกาทันระดับสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เสียก่อนถึงจะเริ่มฝึกฝนมหาเกาทันดาวตกได้ ด้วยมีศาสตราวิญญาณระดับราชวงศ์ที่เทียบเท่าศาสตราเซียนระดับมนุษย์สามัญแล้วเขาย่อมฝึกได้ไม่มีปัญหาอะไร ผ่านไปพักหนึ่งจิตใจของต้วนหลิงเทียนก็กลับมาสงบเลิกคิดเรื่องราวไร้จำเป็นตั้งหน้าตั้งตาบ่มเพาะพลังด้วยเคล็ดก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามทั้งเข้าใจความลึกล้ำทั้งสองชนิดอย่างตั้งใจ พลังความแข็งแกร่งของเขาค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าความก้าวหน้าอาจจะไม่มากหากมองในระยะเวลาสั้นๆแต่ยิ่งนานความก้าวหน้าของเขาก็ไม่ถือว่าน้อยเช่นกัน นอกจากต้วนหลิงเทียนที่บ่มเพาะพลังแล้ว อีก9คนที่เหลือรวมถึงศิษย์หลักจักรพรรดิยุทธทั้ง3อย่างโจตี้ซ่งถิงจงอันก็หลับตาบ่มเพาะพลังด้วยเช่นกัน บางทีนี่คงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าชนะจักรพรรดิชือชีถึงเลือกที่จะใช้พลังหอบหิ้วทุกคนเดินทาง ด้วยพลังความแข็งแกร่งของมันเพียงผู้เดียว เพราะมันคิดให้ทั้งหมดได้มีเวลามากขึ้นจะได้ใช้เวลาที่มีฝึกฝนบ่มเพาะทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วจุดหมายปลายทางการเดินทางครั้งนี้ก็คือไปประลองที่เกาะหมอกเร้นลับ ด้วยความที่การประลองที่หมอกเร้นลับครั้งนี้เกี่ยวพันถึงศักดิ์ศรีหน้าตาของมันและขุนเขาหลิงเฉวียนมันจึงอดไม่ได้ที่จะกังวล ด้วยพลังจักรพรรดิขั้นสี่ของหยางฮุยทุกคนก็เดินทางไปด้วยความเร็วสูง ใช้เวลาเพียงแค่10 วันเท่านั้นมันก็นำพาต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆข้ามไปยังตอนเหนือของทวีปเมคาล่อง ส่วนนี้นับว่ามีหิมะตกไม่หยุดฝ่าหิมะไปได้ไม่นานก็มองเห็นแม่น้ำรั่วสุยไกลตา แม่น้ำรั่วสุยนั้นมันล้อมรอบดินแดนชั้นในของทวีปเมคาล่องเอาไว้และยังเป็นตัวแบ่งเขตแดนระหว่างดินแดนชั้นในกับดินแดนรอบนอกของทิวปะเมคาล่องอีกด้วย เกล็ดหิมะหล่นพลอยจากฟ้ามองไปคล้ายขนห่านหลุดร่วงตัวแม่น้ำรั่วสุยแม้ถูกโถมฐานด้วยหิมะหากแต่ผิวน้ำก็มิได้จับตัวเป็นน้ำแข็งอะไรหากแต่ลำน้ำนิ่งสงบไร้ความวุ่นวายดั่งทางตอนใต้ ด้วยความเร็วของหยางหุยไม่กี่วันก็นำพาทั้งหมดข้ามแม่น้ำรั่วสุย เข้าสู่ดินแดนรอบนอกตอนเหนือของทวีปเมคาล่อง ดินแดนรอบนอกตอนเหนือนั้นย่อมหนาวเย็นกว่าดินแดนชั้นในตอนเหนืออย่างไม่ต้องสงสัยเลย มองไปทางใดก็ดั่งขนห่านสีขาวกระจายหล่นฟ้าหิมะก้อนกลมบางเบาคล้ายจะเคี่ยวกรำผู้คนโถมถล่มใส่อย่างไร้ปราณี อย่างไรก็ตามด้วยม่านพลังทรงกลมที่หยางหุยครอบคลุมทั้งหมดเอาไว้หิมะแต่ต้องสัมผัสได้ไม่นานก็ถูกพลังสลัดออก อย่างไรก็ตามก่อนที่จะสลัดออกไปมันยังจับตัวเป็นแผ่นหนาอยู่บ้าง เรียกว่ายำเหินกันไปในสภาพแบบนี้มองไกลๆทั้งหมดคล้ายไข่ปอกเปลือกสีขาวใบหนึ่งทะยานข้ามฟ้าก็ไม่ปาน นี่คือพลังความแข็งแกร่งของหยางฮุยจักรพรรดิหลิงเฉวียน ด้วยพลังความแข็งแกร่งของมันสามารถนำพาต้วนหลิงเทียนและทั้งหมดเหินไปข้างหน้าโดยความเร็วไม่ตกภัยธรรมชาติมิอาจกล้ำกลายแผ้วพานได้แม้แต่น้อย เพราะนอกจากพาทุกคนแหวกฝ่าม่านหิมะหนาทึบที่กระหน่ำลงมาจนทัศนวิสัยแทบเป็นศูนย์แล้วม่านพลังดังกล่าวยังกั้นลมและความเหน็บหนาวไม่ให้ย่างกรายเข้ามาแทรกซึมผู้คนให้หนาวเย็นแต่อย่างใด หลังจากผ่านพ้นไปอีกครึ่งเดือน จักรพรรดิหลิงเฉวียนหยางฮุย ก็พาต้วนหลิงเทียนและคนที่เหลือทั้ง10มาถึงเหนือสุดทวีปเมคาล่อง เมื่อมาถึงที่นี่หิมะที่โหดร้ายก็หายไปหมดสิ้นแล้วอากาศโดยรอบเริ่มอบอุ่นขึ้น เบื้องหน้าสายตาทุกคนคือทะเลอันกว้างใหญ่สุดไพศาล มองไปไกลสุดสายตาก็แลเห็นแต่น้ำกับฟ้าเท่านั้น ตอนนี้หยางฮุยก็จงใจชะลอความเร็วลงก่อนที่จะหยุดบริเวณชายหาด ตอนนี้พวกเรามาถึงชายหาดแล้ว ไม่เว้นต้วนหลิงเทียนทั้งหมดที่หลับตาบ่มเพาะอยู่ตื่นขึ้นทันทีต่างลืมตามองไปยังทะเลอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเบื้องหน้า จากตรงนี้กว่าจะถึงเกาะหมอกเร้นลับอันเป็นหนึ่งในหมู่เกาะเซียนพ้นทะเลกระทั่งจักรพรรดิขั้นที่หนึ่งยังต้องใช้เวลาถึงครึ่งปีแม้จะเหินบินด้วยความเร็วสูงสุดงั้นเหรอ ใจต้วนหลิงเทียนอดนึกย้อนไปถึงเรื่องราวที่หยางฮุยกล่าวบอกไว้เสียไม่ได้ แต่ความเร็วที่พี่หยางพาพวกเราเดินทางย่อมว่องไวกว่าจักรพรรดิขั้นที่หนึ่งหลายขุมเช่นนั้นคงใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนก็บรรลุถึงแล้วสินะ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ ผู้คนทั้งหมดเพียงมองทะเลกว้างกลางไกลเบื้องหน้าได้ไม่นานต่างก็เริ่มเบื่อหน่ายหมดสิ้นความสนใจทันที เพราะด้านน้ำก็มีแต่น้ำกับฟ้าไร้อื่นใดแปลกใหม่ย่อมทำให้ผู้คนเบื่อและเลิกสนใจได้ในเวลาอันสั้น เอาล่ะไปกันต่อเถอะ เมื่อเห็นว่าทุกผู้คนเสพรับบรรยากาศเต็มอิ่มแล้วหยางฮุยก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเฉยเมยและใช้พลังพาทุกคนเหินขึ้นเหนือไปอีกครั้ง ที่มันหยุดลงบริเวณชายหาดนี้ก็เพียงแค่จะให้ทั้งหมดรับทราบว่ากำลังจะออกจากทวีปเมคาล่องกันแล้ว ภายใต้การนำพาของหยางฮุย ในที่สุดทั้งหมดก็เริ่มเดินทางออกจากทวีปเมคาล่องอย่างเป็นทางการมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางเกาะหมอกเร้นลับ ท่านอาจารย์ หลังจากที่ออกมาจากทวีปเมคาล่องได้พักหนึ่งจงอันผู้เป็นศิษย์หลักคนที่3ของหยางฮุยก็ไม่อาจระงับความสงสัยในใจไว้ได้สืบไปข้าได้ยินมาว่าเมื่อเดินทางเข้าสู่ทะเลออกห่างจากทวีปเมคาล่องมาแล้ว ฟ้าดินกลายเป็นผิดแผกแตกต่างมิว่าจอมยุทธจะใช้พลังหรือสำแดงความแข็งแกร่งมากมายเพียงใด หากแต่ปฐมพลังฟ้าดินก็จักมิควบรวมก่อเงาร่างสร้างปรากฏการณ์สำแดงพลังอันใดให้เห็น เรื่องนี้จริงหรือท่านอาจารย์ ขณะถามลูกตาที่จงอันใช้มองหยางฮุยก็ทอประกายสว่างจ้าขึ้นมา มิมีปรากฏการณ์สำแดงพลังของฟ้าดินหรือ พอได้ยินคำถามนี้ของจงอันโจตี้ซ่งถิงและศิษย์ทุกคนก็หันไปมองหยางฮุยด้วยความสนใจทันทีลูกตาเผยประกายอยากรู้อยากเห็นนัก กระทั่งต้วนหลิงเทียนเองก็หันมองไปยังหยางฮุยด้วยเช่นกัน จากข้อความในหยกบันทึกเสียงที่บิดาไม่เอาไหนข้าทิ้งไว้ให้ก็ได้บอกเรื่องนี้เอาไว้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นจอมยุทธผู้ฝึกเต๋ากระทั่งผู้ฝึกตนสายมาในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเวลาใช้พลังปฐมพลังฟ้าดินก็จะไม่ได้ตอบรับควบรวมสร้างปรากฏการณ์อะไร ในต้วนหลิงเทียนเองก็สงสัยอยู่บ้างแต่จากที่จงอันมันถามแค่ออกทะเลมาจนพ้นเขตทิวเมคาล่องถึงใช้พลังแต่ปฐมพลังฟ้าดินก็จะไม่ตอบรับหรือสร้างปรากฏการณ์สำแดงพลังอะไรแล้วงั้นเหรอ ในทวีปเมคาล่องนั้นยามเมื่อผู้ฝึกยุทธใช้พลังความแข็งแกร่งอะไรปฐมพลังฟ้าดินล้วนตอบรับเผยความแข็งแกร่งออกมาให้เห็นกระจ่าง เรียกว่าในทวีปเมคาล่องนั้นทุกผู้คนล้วนใช้ปรากฏการณ์สำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลกบ่งบอกพลังฝึกปรือของผู้ฝึกยุทธได้ทันทียามเมื่อเร่งเร้าพลังลงมือ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งของช้างแมมมอธโบราณมังกรโบราณหรือกระทั่งมังกรดำ ล้วนเป็นเงาร่างปรากฏการณ์ที่ฟ้าดินเป็นผู้สร้างออกมาให้เห็นกันชัดๆทว่าทันทีที่ออกจากเขตของทิวปะเมคาล่องแล้วปรากฏการณ์ฟ้าดินจะไม่เผยให้เห็นอีกแล้ว ถ้างั้นนับได้ว่าปรากฏการณ์สำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลกนับเป็นลักษณะพิเศษของทวีปเมคาล่องนั้นสินะ มาถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนอดคิดสรุปเอาแบบนี้เสียไม่ได้ ไม่ผิด หยางฮุยพยักหน้าตอบคำจ้งอันเบาๆหลังได้ยินคำถามอย่างไรก็ตามทะเลส่วนนี้ยังเรียกได้ว่าเป็นอาณาเขตของทวีปเมคาล่องอยู่ พวกเราจำต้องเหินบินออกไปอีก1 เดือนถึงจะพ้น ท่านอาจารย์เช่นหลังจากผ่านไปแล้ว1 เดือนท่านช่วยปลุกพวกเราได้หรือไม่ พวกเราอยากลองดูว่ามันจะเป็นอย่างไร ลูกตาจ้งอันสว่างไสวไม่น้อยขณะร้องขอ ได้สิ หยางฮุยเหลือบมองต้วนหลิงเทียนก่อนอื่นใดและเมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนเองก็มีทีท่าสนใจมันจึงพยักหน้ารับคำออกมา ได้รับคำยืนยันแล้วจ้งอันก็ตื่นเต้นไปไม่น้อย ด้านต้วนหลิงเทียนกับคนที่เหลือเองก็เผยสีหน้าคาดหวังเช่นกันทั้งหลายต่างตั้งหน้าตั้งตารอเดือนถัดไป พวกมันอยู่ในทวีปเมคาล่องกันตั้งแต่เกิดยามลงมืออะไร เรียกว่าปฐมพลังฟ้าดินก็ตอบรับควบรวมเผยปรากฏการณ์ทุกครั้ง สำหรับพวกมันแล้ว ปรากฏการณ์สำแดงพลังของฟ้าดินนับเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตพวกมัน ตอนนี้พอได้รู้ว่าเมื่อออกจากทวีปเมคาล่องไปจะไม่ได้เห็นปรากฏการณ์สำแดงพลังของฟ้าดินยามใช้พลังอีกแล้วพวกมันจึงอยากรู้นักว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่ ต่างก็อยากทดลองด้วยตัวเองทั้งสิ้น เพราะหากพวกมันไม่ได้ทดลองให้รับทราบด้วยตัวเองก็เสมือนกับเรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่ข่าวลือไร้ข้อเท็จจริง ในตลอดเดือนแน่นอนว่าทุกคนไม่เว้นต้วนหลิงเทียนก็บ่มเพาะพลังทำความเข้าใจอะไรไปอย่างแข็งขันหมายเพิ่มพลังความแข็งแกร่งตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่นานหนึ่งเดือนก็ผ่านพ้นไป ตอนนี้เองจักรพรรดิหยุดเหลียงเฉลี่ยชยีนหยางฮุยที่หอบหิ้วต้วนหลิงเทียนและทุกคนมาก็หยุดลงกลางอากาศ ภายใต้การเรียกเบาๆของหยางฮุยต้วนหลิงเทียนกับโจตี้ก็เป็นสองคนแรกที่ลืมตาขึ้นมา จากนั้นโจตี้ก็ไปปลุกศิษย์น้องทั้งสองของมันอย่างซ่งถิงกับจ้งอัน ส่วนคนที่เหลือก็เป็นจ้งอันที่เป็นผู้ไปปลุก ต้วนหลิงเทียนหันมองไปรอบกายภาพเรื่องราวที่ปรากฏนั้นไร้ซึ่งสิ่งใดอื่น นอกจากเวิ้งน้ำอันสุดไพศาลกับแผ่นฟ้าสีครามกว้างไกลที่มาบรรจบกันก็ไม่มีสิ่งใดให้เห็นอีกคล้ายตอนนี้เขาเข้ามาสู่โลกสีครามก็ไม่ปาน มีเพียงเมฆขาวเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่แต่งแต้มสีสันให้โลกสีครามใบนี้ ฟู่ ทันใดคล้ายกับสายลมหอบหนึ่งพัดผ่านไปเป็นอย่างหุยรั้งพลังคืนกลับมา พริบตาทุกคนก็ถูกลมทะเลตีปะทะเข้าร่างจนชุดโบกสะบัดกระพือ พร้อมกันนั้นกลิ่นน้ำทะเลอันผสมปนไปกับสายลมก็โชยเข้าจมูกให้สูดดมนับว่าได้รับทราบกันชัดเจนว่ากลิ่นทะเลที่แท้คืออันใด ท่านอาจารย์ พวกเราออกจากน่านน้ำเมคาล่องมาแล้วหรือ จ้งอันหันไปมองถามหยางฮุยทันที ภายใต้สายตาของทุกคนหยางฮุยพยักหน้ารับเบาๆ ครู่ต่อมาลูกตาทุกคนไม่เว้นต้วนหลิงเทียนก็ทอประกายเรืองวุบทั่วร่างพลันปรากฏเพลิงขาวราวน้ำนมม้วนนวลออกมาก่อนที่จะลุกโหมอย่างรุนแรง ต้วนหลิงเทียนที่เร่งพลังออกมาทั่วร่างค่อยๆแหงนมองขึ้นไปบนฟ้าอย่างไม่รีบไม่ร้อน มีเพียงความว่างเปล่าอันสงบเงียบ ปฐมพลังฟ้าดินไม่มีความเคลื่อนไหวอันใดทั้งสิ้น ปฐมพลังฟ้าดินไม่ตอบสนองอะไรกับพลังด้วยซ้ำถ้าปฐมพลังฟ้าดินกระทั่งไม่แม้แต่แจกกระเพื่อมตอบรับแบบนี้ยังนับประสาอะไรกับปรากฏการณ์สำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลก แม้ต้วนหลิงเทียนจะเตรียมใจไว้บ้างแล้วแต่ก็อดประหลาดใจเสียไม่ได้ หลังจากที่รั้งพลังกลับก็หันไปมองคนอื่นๆทันที ตอนนี้เขาตระหนักได้ว่ากระทั่งเขาเองหากไม่ใช้พลังวิญญาณไปอย่างถึงพลังฝีมืออีกฝ่ายก็ไม่อาจมองพลังฝึกปรือของคนอื่นได้ ด้วยความที่พลังมันไม่แม้แต่จะกระตุ้นหรือสร้างแรงกระเพื่อมอะไรให้พลังฟ้าดินได้เลยเขาก็ไม่อาจจับความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวและมองพลังฝีมือคนอื่นออกได้